อ่ะวันนี้มาประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
อ่ะนุนิวเป็นไงบ้างครับวันนี้ความสำเร็จของเรา
เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นอีกก้าวหนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะ
เพราะว่าการเอ่อเรียนจบมหาวิทยาลัยก็เป็นก้าวที่ใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆเลยครับ ในวันนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วในวันนี้จะได้เป็นบัณฑิตเต็มตัวแล้วครับ ที่ผ่านมายังเป็นแค่แบบว่าที่บัณฑิตตัวน้อยครับ
เออ
ช่วงเวลา
วันนี้เป็นรุ่นพี่บัณฑิตแล้ว
ที่เรียนไปทำงานไปด้วยเป็นยังไงบ้างตอนนั้นเหนื่อยขนาดไหน
กว่าจะ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาแบบแล้วเราเข้าวงการมาเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วก็มีงานทุกๆวันในช่วงที่มหาเราเรียนช่วงปีสามปีสี่ด้วยครับแล้ว
ค่ะ
เออ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เรียนหนักที่สุดแล้วในการเรียนสี่ปีครับแล้วเราก็ต้องทำควบคู่กับงานมาด้วยครับก็หนักมากๆเลย
อ่า อ่า ตอนตอนนั้นนิวท้อไหมคะมีท้อไหม
มีท้อครับท้อท้อมากๆเลยว่าแบบโอ้โฮสอบสอบยากด้วยครับพอช่วงนั้นเรียนหนักแล้วมีวิชายากๆด้วยแล้วเราก็ต้องทำงานด้วยออกกองถ่ายซีรีส์ด้วยทำ
ค่ะ
project อื่นๆด้วยอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้ยังไงครับ
ตอนนั้นทำไมคิดทำไมไม่คิดตัดสินใจที่จะ
ค่ะ
drop ไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมใจสู้
ดรอปไว้ก่อน
อยากจบพร้อมเพื่อนน่ะครับ
<laughs>
ก็เราผมมาเรียนกับเพื่อนกลุ่มเนี้ยมาตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งแล้วเราก็เรียนมาเรื่อยๆทำงานก็ยังอยู่กับเพื่อนกลุ่มเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะจบพร้อมเพื่อนด้วยแล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะยังไหวอยู่ครับสำหรับการควบคู่ทั้งสองอย่างนี้
ค่ะ อ่า เออแล้วแล้วก็จบด้วยเกียรตินิยมด้วย
แล้วอะไรทำ เออ
ก็เกียรตินิยม <chuckles> อันดับหนึ่ง
เย
เออ
ครับ <chuckles> เหมือน้ขิงแต่ไม่ได้ขิงนะครับ
เห็นเห็นว่า
<laughs>
อันนี้
เรียนสามปีครึ่งด้วย
สามปีครึ่งครับ
เออ จริงๆมันเป็นเป้าของเราปะคะเออ
อันนี้ก็ตั้งเป้าเออไว้ไว้ว่าต้องต้องได้เกียรตินิยมแล้วต้องได้อะไร
อืม จริงๆก็ตั้งไว้ตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งแล้วแหละครับว่าอยากจะได้แต่พอทำงานปุ๊บงานเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับตอนนั้นก็คิดว่า
ค่ะ
ให้จบก่อน
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
เออ
อย่างน้อยแค่เราจบพร้อมเพื่อนเราก็มีงานมีการงานทำแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละครับ
เออ เออ อะไรอะไรเป็นกำลังใจให้หนูนิวแบบอุ้ยสู้ขนาดนี้แบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็ยังไหวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอะไรให้เราสู้
กำลังใจเหรอครับก็คิดว่าหลายๆอย่างแหละครับไม่ได้มีแค่ตัวผมหรอกก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าคุณแม่ก็เป็นแบบพยายามเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเขาเขาก็เห็นว่าผมก็ทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็น่าจะเหนื่อยมากๆ
อืม
เออ
แล้วก็มีแฟนๆด้วยครับแฟนๆก็ให้กำลังใจด้วยแล้วผมก็เป็นตัวผมเองด้วยแหละที่อยากจะฮึบฮึบขึ้นมาแบบในช่วงที่เราท้อมากๆช่วงสอบกับช่วงที่ออกกองชนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออใช่
ครับ
เออ
เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าหนูเอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือเพราะไม่มีน่าจะมีเวลานอนอยู่แล้วนะ <laughs>
เออ
ก็อ่ากลับมาอ่านค่ำๆดึกๆครับ
จ้ะ อืม
ใช่แล้วก็อย่างบางวันที่ชนกันจริงๆก็ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องไปสอบที่กองอย่างเงี้ยครับ
จ้ะเออ
อ๋อ
พอดีว่าช่วงนั้นโชคดีที่เรียนออนไลน์ด้วยครับก็เลยแบบสอบที่กองได้
เออ เออ สำสำหรับภาษาจีนที่เราเรียนมาโนนิวรู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่เราจะได้ใช้ต่อไปด้วย
เออ
จะต่อยอดยังไง
ไหมเออ
ตอนแรกคิดว่าไม่ตรงครับตอนแรกคิดว่าเรียนภาษาจีนมาคงอาจจะไม่ได้ใช้หรอกมั้งใน
เออ
อ่า
การทำงานครับแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่เลยครับเราเราได้ใช้ครับได้
ได้ใช้เต็มที่
เออ
ใช้
อืม
เยอะ พอสมควรด้วยครับ เพราะว่าเรามีเอ่อ inter fan ที่เป็นเป็นชาวจีนใช้ภาษาจีนกันเยอะเยอะมากๆ
เยอะ
เออ
เลยครับ
อ่ะวันอ่ะ
แล้วจริงๆจริงๆนอกเหนือจากภาษาจีนที่จะไปใช้กับแฟนมีความฝันอะไรกับเรื่องพวกนี้ไหมเออหรือจริงๆอยากทำอะไรไหมตอนตั้งต้นแรกที่เรียนภาษาจีน
อ๋อ ตอนผมมาชอบภาษาจีนมาตั้งแต่ช่วงมมต้นแล้วครับแล้วก็ชอบจริงจังตอนมปลาย
อืม
แล้วก็เรียนจริงจังตอนมหาวิทยาลัย ซึ่ง
อ่า
ตอนแรกก็คิดว่าถ้าเราจบมาเราก็ทำงานเกี่ยวกับที่ใช้ภาษาจีนทำงานนี่แหละครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นแบบตอนตอนแรกอยากเป็นล่ามด้วยครับ เป็นนักแปลอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ดูน่าสนุกดีนะ ได้ทำงานกับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เออ
ได้ใช้ภาษาจีนด้วย
เรียนต่อเรียนต่อเลยไหมอืม
เรียนต่อเรียนต่อปอโทเลยไหม
เรียนต่อเลยไหม
เรื่องอุ๊ย
เออ
ถ้าไปตอนนี้เลยจะดีเหรอครับ
<laughs> ทำงานก่อน
เราทำงานก่อนดีกว่าครับ
มันยังแน่นอยู่เนาะมันยังแน่นอยู่
ค่ะอ่ะถามถึงวันนี้ค่ะเห็นโอ้แฟนคลับเนรมิตลานเต็มไปเลยค่ะ
เออ
โอ้โหเนรใช่โอ้โหเนรมิตเนรมิตลานลานโล่งๆให้เป็นแบบเหมือนเป็นลานนุนิวเลยครับวันนี้
เออ
เป็นลานเพื่อเป็นเอ่อเป็น graduation graduation for นุนิวในวันนี้เลยครับแบบ
เออรู้สึกไงบ้าง
ดีใจครับที่พวกเขามาหากันเยอะมากๆเลย เมื่อกี้ตอนไปเดินถ่ายคลิปวิดีโอกับเอ่อซุ้มดอกไม้ที่แฟนๆทำให้ก็แบบอุ๊ย
เออ
บางคนก็เป็น inter fan ที่บินมาจากต่างประเทศด้วยครับแล้วก็มากันหลายคน
ค่ะ
เออ
มากๆเลย
อ่ะเห็นบอกบางคนมาตั้งแต่เมื่อวานด้วย
เออ
เหมือนเหมือนเห็นอยู่ใน Twitter เหมือนใน X เหมือนกันครับว่ามาจากเอ่อมาตั้งแต่เมื่อวานเลยมารอก็ทุกคนอุ๊ยมารอกันเร็วมากๆ แล้วก็
เออ
มาก่อนผมที่เป็นเป็นเอ่อเป็น
บัณฑิตเออ
บัณฑิตอีก
เป็นเจ้าเหมือนเป็นเจ้าของ
เจ้าของงาน
ของงานเออ
งานในวันนี้อีกครับ
เออ
มาเปิดงานก่อนเลย
แอนจริงนุนิวสงสารเขาไหมเพราะเขาต้องนั่งตากแดดแต่เช้า
สงสารครับจริงๆ ตอนนี้ผมก็ร้อนแล้วนะ พี่ๆทุกคนก็ร้อนแล้วแบบเหงื่อแตกแต่ทุกคนก็คือยืนตากแดดอยู่ข้าง
ตากแดด
สู้เพื่อเรา
นอก สู้มากๆเลยแบบเป็นห่วงพวกเขากลัวกลัวเป็นลมครับ
อยากฝากอะไรบอกถึงเขาไหมถึงแบบทุกอย่างที่เขาทำให้เราในวันนี้
ได้เห็น เห็นพลังความรักที่เขาเตรียมมาให้
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างมากๆเลยครับ รวมถึงวันนี้ด้วยขอบคุณมากๆเลยที่คอยมีคอย support คอยเป็นกำลังใจให้ผม
ที่บ้าน
แล้วก็
เอาเออจะ
คอยยินดีกับผมในทุกๆงานหรือว่าเทศกาลเลยแล้ววันนี้ก็เป็นวันรับปริญญาที่คิดว่าอาจจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตของ
เย็นนี้จะคอนเทสกันยังไง
ค่ะ
ผมด้วยครับ วันนี้ทุกคนก็
ตอน
อ่ะ
ยินดีกันแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ
ตอนตอนเย็นจะ congrats กันยังไงครับเห็นเวที
ไอ้แต่ในจบ
วันนี้ก็จะมีขึ้นไปพูดคุยกับแฟนๆครับ แล้วก็จะมีสักหนึ่งบทเพลงให้แฟนๆฟังด้วย
อ่า
อ่ะนุนิวค่ะไหนๆจบจีนแล้วค่ะภาษาจีนมาเลยค่ะ
อ่า
ขอบคุณภาษาจีน
ขอบคุณสำหรับที่
แปลให้พวกพี่ด้วยนะ
ครับอืมก็我非常感谢大家的支持，今天很高兴大家来呃来我的毕业典礼ครับ然后希望大家会一直在我身边
เออ
ครับ
แปลว่าอะไร
แปลสัก
แปลด้วยค่ะ
คะแปลด้วย
หน่อยลูก
ขอแปลด้วยค่ะ
แปลด้วย
ก็บอกว่าวันนี้ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการ support ของทุกคนครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
วันนี้ดีใจมากๆที่ทุกคนมาแบบมางานรับปริญญาของผมครับ
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะอยู่กับผมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย
อืม จ้ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างของขวัญที่แฟนๆให้วันนี้เราตั้งใจยังไงบ้างแบบแกะแกะเสร็จแล้วเราจะยังไงต่อ
เยอะมากไปทำอะไร เออ
แกะเสร็จแล้วจะยังไงต่อก็ถ้าเป็นเอ่อดอกไม้เงินก็เก็บไว้ซื้อบ้านครับ
อ๋อไปสมทบทุนซื้อ
โอ้ โห
อันนี้ตั้ง
บ้าน
สมทบทุน
ตั้งเป้าไว้เลย
ตั้งเป้าไว้อยู่ครับเก็บไว้ซื้อบ้าน
ดอกไม้ค่ะยังไงคะ
ครับอ๋อก็ช่อดอกไม้เงินเหล่านี้ครับผมก็จะเก็บไว้ซื้อบ้านแน่นอน
อืม
ก็เท่ากับว่าเหมือนทุกคนจะได้เป็น
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านกับผม แต่ว่าโฉนดเป็นชื่อผมนะครับ
ชื่อผมนะ
เอออันนี้คือตั้งเป้าไว้เลยว่าจะซื้อบ้าน
เออ
ใช่ครับตอนนี้ตั้งเป้าอยู่ครับ
เออ อ่า
ขาดอีกเยอะไหมครับ
ก็อีกอีกประมาณหนึ่งครับก็เก็บไปอีกสักปีสองปีแล้วมั้ง
อ่า เออ
เออคือจะจะ
ครับ
ก็คือตั้งใจจะซื้อ
ครบจะครบ
แสดงว่า
จะครบร้อยล้าน
เออบ้านบ้านเธอมูลค่าเท่าไหร่เนี่ย
มีโอ้โห มูลค่า
ไม่ถึงครับ
เออมูลค่าเธอเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบล้าน
เออตั้งเป้าไว้ยังไงตั้งเป้าไว้
โอ้ยยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจเลยครับก็อืม
เออ เลือกแบบไว้ยังคะ
เลือกแบบอันนี้ยังไม่ได้
ไปเล็งๆดูดูไว้ยัง
คิดอยู่เหมือนกันผมมายังรู้สึกว่าตัวเองยังเด็กไปสำหรับการซื้อบ้านหรือเปล่าครับ
เออ อ่า
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะให้คุณ
จบแล้ว
ไม่เด็ก
พ่อ
ไม่เด็กแล้ว
ไม่เด็กแล้ว
จบ
เออ
ไม่เด็กแล้ว
แล้วจบแล้วไม่เด็กแล้ว
ไม่เด็กแล้วจบแล้วจบไป
ไม่เด็ก
อ่า
แล้วไงจบ
จบ
ห้าสิบ
แล้ว
เอา
ล้านนะ
แล้ว
วันนี้เรา
ห้าสิบ
โตแล้ว
เป็นบัณฑิตแล้วเราโตแล้วครับ
เออห้าสิบล้านได้ไหมคะห้าสิบล้าน
อืมก็เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะมากเลยนะ
แต่วันนี้วันนี้มีอย่างน้อยก็เกือบห้าล้านแล้วไงตั้งตั้งต้นเนี่ย
โอ้ยก็เก็บไปเรื่อยๆครับรอดูที่ที่เหมาะสมแล้วกันครับเดี๋ยวให้คุณพ่อช่วยดูด้วยครับ
เออ ถ้าเป็นเป็นไปได้จะซื้อ
อาจจะเป็นบ้านหลังแรกที่เราจะซื้อเองใช่ไหม
ใช่ครับเป็นบ้านหลังแรก
ถ้าเป็นไปได้อยากซื้อเงินสดได้ไหมหรือว่าแบบ
ก็จริงๆถ้าผ่อนก็อาจจะผ่อนไม่ได้นานมากครับเพราะว่าจริงๆที่เก็บเงินอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเรา
อ่า
ซื้อบ้านเนี่ยแหละ
อยากให้มันเร็ว
ไม่เอ่อไม่อยากเสียดอกเบี้ยเยอะด้วย อันนี้คือตามตามตรงครับ
นุนิวเป็นคนคิดงบอยู่นะคะ
อันนี้คือ
เป็นคนนอก
เราคำนวณมาแล้ว
นุนิวเป็นคนออก
ตัวใช่ครับก็คิดว่าเก็บให้มันเป็นก้อนใหญ่เลยที่เราจะแบบโอเคอาจจะไม่ต้องผ่อนนานเสียดอกเบี้ยเยอะอย่างเงี้ยครับ
เออ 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 เออ
เอออะไร
ใช่
เลิศ
อย่างนี้ใครจะแก่ล่ะคะเงินอย่างนี้ใครจะแกะ
เงินอะใครเป็นคนแก่
ใครนั่งแงะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่
อาสงสารพ่อแม่ไหมคะ
เออ
จริงๆผมมาเป็นเป็นห่วงสุขภาพมือสุขภาพเล็บของคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยแต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่า
เออ
เต็มใจ
ยินดี
ไม่เป็นไร
เออ
เรื่องเงินของลูกยังไงก็ยินดีทำให้
ยินดีแก่
เอาจริง
อยู่แล้วครับ
หลายหลายคนจะอยากอยากรับจ้างช่วยแกะอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ก็
พวกพี่พวกพี่นั่นแหละพวกพี่เดี๋ยวพี่ไปแกะให้
พาร์ทไทม์ไหมพาร์ทไทม์ รับ
ได้ไหม
เออ
พาร์ทไทม์
ครับ
กังกังวลพวกพี่ไว้ใจพวกพี่ไหม
ได้ แกะให้ เออ
ไว้ใจ
พวกพี่ไม่อมแน่นอน พี่ว่างนะ
<laughs> ไว้ใจครับถ้าว่างก็ไปช่วยแกะ
เออ
เออ
ได้ครับ มากเลย
ถามถึงเรื่องงานหลังจากนี้ลุยงานเต็ม
โอเคเออ
หลังจากนี้จะมีอะไรบ้างให้ติดตาม
ที่อะไรยังไงบ้าง
ก็โอ้หลังจากนี้ก็อย่างจริงๆจะมีทั้งผลงานซีรีส์แล้วก็ผลงานเพลงด้วยครับ อย่างล่าสุดที่เอ่อทางดูมันดิหรือว่าทาง Project Zomvivor เพิ่งจะปล่อยภาพออกไปว่าเรากำลังเพิ่งจะ read through ไปครับสำหรับโปรเจกต์ซีรีส์เรื่อง
อืม
Zomvivor ที่เราได้เล่นกับ
ค่ะ
มหาลัย
เอ่อนักแสดงนอกค่ายด้วยเป็น
ค่ะ
เกี่ยวกับซอมบี้ครับใช่
ไอ้ซอมบี้
อ่า
ก็อีกไม่นานก็จะเริ่มดำเนินการแล้วแหละครับ
อ่า
ส่วนซีรีส์เรื่องถัดไปก็จะเป็นซีรีส์คู่ของผมกับเฮียครับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอเป็น
อ่า
เออ
ซีรีส์คู่เรื่องที่สองครับก็น่าจะดำเนินการโปรเจกต์ปีหน้าครับ
เลิศ
เออ
ใช่แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีเพลงอีกเยอะแยะเลยครับ
อ่ามีเพลงประมีเพลงประกอบ
มีมีเพลงประกอบละครดวงใจเทวพรหมด้วยอวยทีนิดนึง
ตอนนี้เขาเฉลยแล้วใช่ไหมครับ
มีคนบอกว่าปล่อยเสียงมาแล้วเขารู้เลยเป็นเสียงนุนิว
อ่ะรู้สึกไงนะ
ซึ่งเมื่อกี้นุนิวเฉลยแล้วค่ะ
ทายถูกเลย
เหมือนผมเฉลยไปในตัวแล้วนะ
เฉลยแล้วนี่เฉลยแล้วเออ
เขาจะไม่ว่าผมใช่ไหมครับ
ไม่ว่าไม่ว่าเพราะว่านักข่าวถาม
ก็คนรู้อยู่แล้ว
โอเคใช่ครับ ผม ผม ผมร้องเพลงประกอบละครเรื่องดวงใจเทวพรหมครับ
ตัวผมเออ
เฉลยเองเลยอย่าว่าผมนะครับทางช่อง
เออ เออ
อ่ะไม่แต่ว่าไปไปไปโผล่ที่เรื่องไหนให้รอติดตามแต่เป็นโปรเจกต์
สามไม่อภัยผมด้วย
หรือเป็นเออ
นี้เออ
ใช่ครับก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามเหมือนกันครับเพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงเลยที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบมากๆแล้วละครเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆด้วยเป็นโปรเจกต์
อ่า
ที่ผมตอนที่เป็นเรื่องคุณชายผมก็ดูเหมือนกันครับตั้งแต่เด็กๆเลยครับจุฑาเทพใช่ในตอนนี้ก็
จุฑาเทพ
เราก็อุ๊ย แล้วตอนนั้นเพลงประกอบก็เพราะมากๆด้วยและในวันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงกับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่แบบนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆ
ค่ะ
มันแตกต่างจากเพลงที่นุนิวเคยร้องประกอบละครเรื่องอื่นๆยังไงบ้างสำหรับ
เลยครับ ก็ รู้สึกว่าเป็นเพลงที่โอ้ยเป็นเพลงที่พี่หนึ่งแต่งด้วยครับซึ่งเพราะเพราะมากๆเลยเหมือนเดิมครับผมก็เคย
ค่ะ
ร้องเพลงของพี่หนึ่งมาแล้วหนึ่งเพลงนะครับเพลงนั้นก็เพราะมากๆเพลงนี้ก็เพราะเหมือนเดิมอีกแน่นอน
อืม
แล้วโปรเจกต์นี้ก็ใหญ่มากๆด้วย
พี่หนึ่งติดใจนุนิวมากเรียกมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก
เรียกได้อีกเยอะๆเลยครับ
เห็นว่าเห็นว่านอกจากเพลงนี้แล้วจะมีเพลงใหม่ของตัวเองด้วย
เออ ของตัวเอง
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีซิงเกิลที่สอง
อ๋อ
สามจริงๆมีอีกสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเลยครับ
เป็นมินิอัลบั้มเลยเหรอ
จะออก อี พีอัลบั้มใช่ไหม
เดี๋ยวจะทำเป็นอัลบั้มด้วย
โอ
เออ
ครับตอ้นนี้ก็คุยกันไปถึงประมาณเอ่อซิงเกิลสามแล้วครับซิงเกิลสองซิงเกิลสามคุยเรียบร้อยแล้วครับ
กี่ซิงเกิลถึงจะออก อี พี อัลบั้มนุนิว
คิดว่าอาจจะอุ้ยสิบเลยเหรอครับ
ห้าซิงเกิลแล้วจะ อี พีอัลบั้มยังออก
ตอนแรกอาจ ถ้าอัลบั้มแรกอาจจะไม่ไม่ถึงสิบครับน่าจะประมาณห้า
อืม อ่าแล้วก็ถ้าออกเป็น
ครับ
อี พี อัลบั้ม
ใช่ครับ
อืมก็
โอเคนะ
นะคะ
ขอบคุณ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี Special Single ด้วยครับ
อ่า
แฟนๆก็น่าจะเห็นแล้วผมมีเอ่อถ่ายรูปกับพี่พอลคิมทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าผมได้ทำโปรเจกต์บางอย่างกับพี่พอลคิมครับใช่เป็นศิลปินเกาหลีที่
อ่า ครับ
โหเก่งมากๆ
ค่ะ
เก่งผมชื่นชมในตัวพี่พอลคิมมากๆเลยแล้วตอนที่เราได้ไปเจอเขาเขาแบบเขา nice และเขา friendly เขาน่ารักมากๆครับเขาคอยแนะนำ
อ่า
แนะนำแบบการร้องให้ผมเยอะมากๆเลย
อื
ค่ะ
อยากให้แฟนๆรอติดตามด้วย
ม
อ่าโอเ
เมื่อไหร่ครับประมาณ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ซิงเกิลที่จะปล่อย
ค
คิดว่าเอ่อ
ล่าสุด
ต้นปีปลายปี
เนื่องอาจจะเนื่องด้วยระยะทางที่ระหว่างไทยกับเกาหลีก็อาจจะแล้วก็เรื่องเวลาตารางการทำงานด้วยครับก็อาจจะ
ปลายปลายปี
ประมาณปลายปีแล้วไม่ก็ต้นปีหน้าครับประมาณ
อ่าโอเค
โอเค
นั้น
ค่ะขอบคุณค่ะดีด้วยลูก
นิวขอบคุณครับลูก